สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามหกล้อเปื้อนฝุ่นนะครับ เอาวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูรถ ล็อกกี้คันนี้นะ ล็อกกี้อันนี้ครับ อู่ประจันตคามนะ จุดเด่นของอู่ก็คือกระบะครับ เนี่ย เอกลักษณ์ของเขาเลยกระบะลายนี้ กับข้างหลังนะ เนี่ย บางคันก็มี3หลอดบางคันก็เอา2หลอด เอกลักษณ์ของอู่ประจันตคามครับ ยางเก้านะ ลายบังนะ เครื่อง165นะครับ เกาะโบ ล็อกกี้เอ้ยเครื่อง160 160ครับเครื่อง เกาะโบนะ อ่ะเดี๋ยว มีหม้อก๋วยเตี๋ยว12กับ โอ้เท่าไหร่ใหญ่เบ้อเร่อเลย เดี๋ยวพาไปฟังเสียง หอนๆนะ ภายในก็ มีมูลี่ครับ มาฟังเสียงหน่อย ก็หอนๆอยู่นะ ราคา จับมา60นะครับคันนี้ อู่ประจันตคาม จะมีคู่แฝดนะที่มาวิ่งก่อนหน้านี้แต่ว่า คนละเจ้านะครับ อันนั้นทีมงาน อะไร ปออะไรสักอย่างนี่แหละแต่อันนี้ มาเองเลยครับเจ้าของมาเอง ลายหน้าจงอางก็เป็นลายธงชาตินะ เครื่อง160เกาะโบ หอนนิด แต่ว่าผมขี่ตามตูดก็ หอนแรงอยู่นะ ขับตามตูดมา แน่ถ้าได้สัก195นี้ พอเหมาะพอเจาะตัวมันเลยนะ ล็อกกี้ในตำนานครับ อันนี้ไม่ใช่นะ เป็นเครื่อง160 ก็รอลงดินครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูที่ลงดินกัน รถใคร รถเจ็ก รถไม่ใช่รถเจ็กรถเจ็กไปแล้ววรเชษฐ์ มันลื่นอ่ะ ไม่เอาดำขึ้นช่วยสักหน่อย หน้างานครับ เมื่อเช้านี้ยิ่งเละกว่านี้นะ ฝนเพิ่งแห้ง เอาดำขึ้นช่วยหน่อย เอาดำซอยมันจักหน่อยนะ หักล้อกลับหักล้อกลับถอยหลังละหักล้อกลับ แก้ว มา น้ำมัน 300นี่น้ำมันบืนนะ จอดรออยู่300น้ำมันบืน500น้ำมันวิ่ง ไม่ ยังล่ะ
เป็นเบื่อว่าบ่ได้กินเบียร์หมดเลย
ไหน สภาพ มันลื่นครับ วิ่งลำบาก ทางเท ถ้าจะล้ำตรงนี้ให้รถไถดันเข้าไปก็เหนื่อยรถไถด้วย อันไหนที่พอเขาลงได้ก็ลงไปให้สุดครับ อ้าวเดี๋ยวคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยว คลิปหน้าจะถ่ายล็อกกี้ ดำดิน ให้ชมครับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ